มาแล้ว
จึ๊บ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 
แมงจิโป่มตัวอ้วนอันนี้ตัวผู้มัน ตัวผู้พี่น้องตัวเถิก
มา มันเจ้าห่อนเหรอพี่น้องมันดึกละ
นี่ก็สิหาก้นตัวแม่ก็ต้องหายามมื้อเว้นน่ะโอนขวยไว้นี่ปิดไว้
มันโตแล้วพี่น้อง
นี่
เนาะ
นี่ อยู่นี่ไง เห็นบ่ นี่คือแมงจิโป่ม ไป
หวานเศร้าห่อนแล้วพี่น้อง ได้เวลามันเข้ารูแล้ว ไป มีอีกนี่ นี่จะเป็นตัวแม่
คุณนะอ่านไว้เบิดละเด่นเป็นบางอยู่นะ
เบิ่งจิโป่มแม่พี่น้องตัวใหญ่บ่ อิหยังวะ อีกแล้วอีกแล้ว
มันตัวเล่าหรือขี้เข็บล่ะ
นั่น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 พี่น้อง
นี่มาแล้ว นี่
โอ้เหลือไข่ ตัวเมียพี่น้องโอ้ตัวใหญ่
ตัวเมียไข่อ่ะพี่น้อง
นะ
นี่จิปุ่มไข่ด้วยนี่ตัวเมียส่วนสิได้กินเลิกคักพุ่นน่ะไข่เต็มท้องนี่หันท้องมาเบิ่งดิ
อ๋อพี่น้อง ว้า ไข่อ่องป่องเลย
ไข่เต็มท้องอ่ะ
เอ้ยจะกัดมือพี่น้อง
กัดดิ กัดดิเบิ่งปากแล้วเด้อ เบิ่งปากแล้วเด้อ คุณน่ะเบิ่งปากแล้วเด้อคุณ <laughs> ก่นจิโป่มมันเป็นก่นหนู
นี่
เจอตัวแล้ว เจอตัวแล้วตัวดีมาแล้ว ตัวดีมาแล้ว นี่แม่ใคร แม่ใครด้วยนี่ ลึกลึกแห้งลึกแห้ง <laughs> อันนี้เต็มท้องไข่เต็มท้องอ่ะ ตัวดูไก่ นี่